เดือน12น้ำนองเต็ม <laughs> มันนั่งทำอะไร <laughs> โอ้ นี่ วันนี้ฉัน เอาเมียมาลอยกระทงอุ้ยไม่ใช่ พาเมียมาลอยกระทง นี่ ฉันเตรียมหมดแล้วนะ เตาแก๊ส หม้อหุงข้าว น้ำ แล้วก็นี่ เฮียบุญกิมกับซ้อใหญ่ให้หมูมา10 โล แล้วแถมน้ำให้อีก1 แพ็ค นะ ไปสบายดีนะวันเพ็ญโอ้เครื่องเหรอ ลอยกระทงเอออย่าทำตัวให้มันดีหน่อยนี้ ทำหน้ามันดี <laughs> วันเพ็ญเดือน12วันนี้ ผมมาลอยกระทงครับขอให้พี่น้องประชาชน ทั่วไทยอะ ลอยกระทงแล้วมีความสุขนะครับแต่วันนี้ผมลอยเมียไป นี่ เที่ยวที่แล้วเคยลอยไป ลงฟาร์มจระเข้รอดมา แต่เที่ยวนี้ ออกอ่าวไทยเลย ออกแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วออกทะเลไปเลยเนี่ย หุงข้าวไว้อีกนะเนี่ยมีหม้อมีข้าวสารเนี่ย ซ้อใหญ่ก็สนับสนุนให้ บริษัทซ้อใหญ่ ไม่คุยอะไรสักหน่อยเหรอ
กูกลับมาได้นะมึงตายนะไอ้ไผ่
โอ้โห มันบอกว่าถ้ากูกลับมาได้มึงตายในไผ่ เหรอ คงยากหรอก ไปไอ้หลามแดก <laughs> สวัสดีวันลอยกระทงครับสวัสดีครับ